ทำเป็นพวกไอ้
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมพบกันอีกครั้งกับซารีบัด Channal นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาตกปลาคลองกันนะฮะวันนี้กับการงานตะกร้อนะฮะตะกร้อ ตะกร้อซิ่ง วิ่งทั่วคลองนะครับก็ลำขนมปังแต่วันนี้เรามาเล่นสายหน้าดินหน่อยแล้วก็ ในระหว่างนั้นก็เราก็ตีเหยื่อปลอมเดินเท็กซัสอะไรไปเรื่อยเอาทุกอย่างวันนี้เอาทุกอย่างนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นผลงานกันนะครับ ปะ ไม้แรก มาลุ้นกันนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น ลำกับมะขวิดนะสองตัวพอ ถ้ามีตัวยังไงมันก็กิน โอเคลุ้นกัน มาแล้วครับตัวแรกงาน ตลาดเราได้ปลาทอดมันอีกแล้วไอ้กัดไส้เดือนนะฮะอันนี้เกี่ยวไส้เดือนไป แต่ก็วิ่งทำงานรู้เรื่อง นะครับ ตะเพียนไซ ไซพอทอดทอดกรอบโอเคแจ๋วแจ๋ว คันนี้คันนี้คันนี้เรือปลอมคันนี้เรือปลอม เรือน้ำแข็งอ่ะ กัดวุ่นวายเลยท่านผู้ชมตอนนี้ บอกปลากัด กัดโคตรดีมาแล้ว อ๋อมาอีกหนึ่งกัดโคตรดีกัดวุ่นวายเลย โอเคมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง ปล่อยเฉย โอ้โหมาตะเก็ด ท่านผู้ชม มาตะเก็ด เออทุนถอนเลยนะเมื่อกี้ ถึงว่าทำไมมันหนัก เกาะหลังมานี่เองนะผู้ชม ถึงว่ามันหนักๆมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งขยงใบข้าวนะฮะโอ้โหไซส์นี้ทอดกระเทียมหวานเจี๊ยบ มาอีกหนึ่งตัวนะครับตะเพียนสวยๆนะกินเม็ดโฟมเนี่ยกินเม็ดโฟมนะ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งโอเค ได้ทอดได้ทอด ท่านผู้ชม โอ้ไซส์ดีด้วยนะ ตัวนี้กินน้ำมิดเลยตายตาย ตายอย่างเดียว ก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีประกายขึ้นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะ ท่านผู้ชมเห็นวงน้ำไหม ขึ้นอยู่ไกลๆนะเราก็เลย ปตีเป็นกระดี เอากระดีเนี่ยปลากระดีเนี่ยกระดีหม้อเนี่ย ใส่แบบว่าลุงเอ่อตะกัว ตะกัวเม็ดหนึ่งตะกัวพอตีออกแล้วก็ตาเบ็ด กินุเบอร์ห้านะเกี่ยวหลังกระดีเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะกินหรือเปล่า นะว่ามันจะหาเจอไหม โอเค ตอนนี้ปลาเล็กก็เงียบไปเลยนะครับช็อตไปเลยปลาเล็กช็อตไปเลยไม่รู้เป็นอีหยัง เดี๋ยวเมื่อเช้าได้มาหลายตัวแล้วตะเพียนไซส์สี่นิ้วก็มา เอาละตอนนี้เรามาลุ้น ปลากายกันว่ามันจะกินไหมโอเคมีอาการ มีภัยขึ้นนะมีภัยขึ้น มีอาการนะครับ โดนแล้วหูย ปลาอะไรวะเนี่ย ต้นปลาอะไรวะ ตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ตัวอย่างตันนะท่านผู้ชม เออ ปลาอะไรอ่ะ แก้มช้ำเหรอ มาอีกตัวครับท่านผู้ชมขยงใบข้าว นะวิธีการจับปลาขยงใบข้าวนะฮะ เราต้องเอามือล็อกเงี้ยงมันไว้นะครับ นี่ล็อกเงี้ยงอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าโดนตำมานี่ ปวดเลยนะ ผมบอกเลยโอ้ตัวนี้กินลึก เอามือล็อกเงี้ยงไว้อย่างงี้ นะนี่มือล็อกเงี้ยงไว้ ตัวนี้กินลึกด้วยไหนวะ ไหนวะ ปึ๊บ ไหนวะ อืมโอเค มือล็อกเงี้ยงไว้อย่างนี้นะ โอเค ได้มาอีกหนึ่ง <laughs> วัดกระเด้งเลย <laughs> วัดกระเด้งเลย <laughs> เฮ้ย ปลานี้โดนอะไรมาวะเนี่ย โดนอะไรมาไม่รู้ท่านผู้ชม เป็นแผลเลย ปล่อยปล่อยปล่อย เอาไหมจับเวลา ชุบ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สองนี่ก็ เอา สิบสองเองเมื่อกี้ไง เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทันนะครับเมื่อกี้ ไม่ทันไม่ทัน ครับก็ขณะนี้ก็เป็นเวลา อีกเจ็ดนาทีสี่โมงนะครับ ก็ตั้งกับ ตั้งกับบ่ายมานี่ปลาฮะเหมือนแบบหยุดกินไปเฉยๆเลยอะ งงเหมือนกัน นี่ฮะเสน่ห์ของปลาธรรมชาติแต่กินจัดจัดเลย อันนี้ก็จัดเหมือนกัน จัดว่าเหนื่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ นะเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ก็ได้ปลาพอได้ทอดนะ นี่นะ ปลา สลัดไทยสวยๆแล้วนะแล้วก็นี่อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาแก้มช้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่หางเหมือนกระสูบเลยนะ นี่ได้ปลาขยงตัวสวยๆนะครับได้ปลาขยงตัวสวยๆนะแล้วนี่อีกถุงนึง นะตะเพียนไทยสวยๆ โอเคสำหรับทริปนี้ ก็ มาตกปลาชิวๆนะฮะตกปลาหน้าดินเล่นนะก็สำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ